คอนเซ็ปต์ของร้านที่เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะคะ colorful สีสัน ก็จะมีโซนด้านล่างนี้สำหรับ เป็นห้องแอร์นะคะโซนด้านในแล้วก็โซนด้านนอกที่เรียกว่าหน้าบาร์นะคะแล้วก็ด้านบนเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องคาราโอเกะนี่จะมี2ขนาดคือห้องเล็กห้องใหญ่ห้องเล็กนี่บรรจุได้ไม่เกิน15คน ห้องใหญ่ไม่เกิน35คนนะคะสำหรับแบบเลี้ยงสังสรรค์ meeting กันแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นทางการมากงั้นเหมือนกับอยู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบไม่ได้คิดว่าไปร้านอาหารไป อะไรที่มันเป็นพิธีการอะไรมากมายอะไรเงี้ย อาหารส่วนมากจะเป็นอาหารไทยจีนมากกว่าเป็นพวกกาแฟนี่ก็จะเป็นพวกกาแฟเป็นพวกสมูทตี้นะคะ อาหารแนะนำใช่ไหมคะก็จะที่ขึ้นชื่อเลยนะแกงส้มชะอมกุ้ง แล้วก็ปอเปี๊ยะยัดไส้กุ้งราดซอสส้ม แล้วก็พวกยำสามทับอะไรเงี้ยพวกยำก็อร่อยค่ะที่เนี้ย แนวดนตรีก็จะเป็นแนว อะคูสติกอะไรเงี้ย เล่นสดค่ะแต่ถ้าดนตรีเขาจะเล่นตั้งแต่วันพุธถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ก็อยากจะเรียนเชิญ นะคะทุกท่านมาลองสัมผัสบรรยากาศที่แบบเหมือนกับเป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพาเพื่อนมาปาร์ตี้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยลองดูค่ะ